เคยได้ยินมาว่าวาฬปักเป้าจะวางไข่ในน้ำตื้นที่สะอาดเท่านั้น แต่พอคิดว่าพวกมันว่ายมาถึงที่นี่ก็ ฮะฮะ โอ้โอ้ ฮะโอ้ วาฬปักเป้าไม่น่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นี่มันไม่มีทางที่จะใหญ่ได้ถึงขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ โห
ในสมัยก่อนลำตัวของวาฬปักเป้านั้นจะมีขนาดใหญ่ถึงหกเมตรเพราะการเปลี่ยนแปลงของน้ำในทะเลลึกพวกมันจึงหดลงเพราะฉะนั้นในตอนนี้เวลาออกไปวางไข่พวกมันจะจับกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่เพื่อเป็นการปกป้องพวกมันเอง จะได้เห็นฝูงที่ใหญ่ขนาดนี้แค่หนึ่งร้อยปีต่อครั้งเท่านั้น
ฮะ เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมล่ะ
อย่าเชียวนะโทริโกะ
ยืย เฮ้ยแย่แล้วพอตกใจมันก็มีพิษทันทีเลย เฮ้ยอย่าว่ายมั่วๆมาทางนี้สิวะ และกำลังทำให้เจ้าพวกนี้มันกลัวนะ